วสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็จะพามาเพิ่มยอดถูกใจและผู้ติดตามแฟนเพจ a c e b o o k กันค่ะวิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะเสิร์ชคำว่าเคเบิดก็ได้ค่ะค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะและใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอข้อมูลตามนี้เลยเ่อผู้ใช้ชอีเมลชื่อจริงนามสกลุลรหััผ่านาแล้วก็อย่าลืมติข้างล่าง2งช่องนี้ด้วยนะคะข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะหรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะก็สามารถกีกข้างล่างตรงนี้สมัครผ่าน G ี mail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะกลับออกไปค่ะแล้วกาสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะวันนี้ก็จะเลือกเป็น Facebook ค่ะแล้วก็มาเลือกมุมมูตรงนี้ค่ะเราก็จะเลื่อนลงมานะคะแล้วก็เลือกเป็นถูกใจบอกพูดติดตามแฟนเพจค่ะแล้วก็บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่เราต้องการได้เลยนะคะหรือว่าจะเลือกตามเราอันที่3ตรงนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะเราจะไปที่หน้า Facebook ของเราค่ะเปิดเพจขึ้นมาเลยนะคะคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นามาใส่แทบเลยแล้วก็ใส่ปริมาณวันนี้ก็จะเพิ่ม100ค่ะข้างล่างก็จะเป็นเวลานะคะแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดค่ะแล้วก็สั่งซื้อตรงนี้เลยเมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ,ะแสดงว่าเราทาการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะและสําหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจํานวนเงินไม่พอเนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะมาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด5ช่องทางด้วยกันนะคะช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะก็เติมคันต่ำหนึ่งบาทค่ะสูงสุดไม่เกิน1นึ่งแสนบาทต่อครั้งมาเติม1,000บาทขึ้นไปแล้วบนรับเพิ่มอีสงเด้วยนะคะก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะแล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะช่องทางต่อไปค่ะเป็นการโอนเงินแบบเนื่อสลิปทุกธนาคารค่ะก็สามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะแล้วก็ดําเนินการในแอปธนานคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะก็นําสลิปของเราค่ะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะเป็นแอปชิลเพย์ค่ะก็เติมขั้นแต่20บาทนะคะสูงสุดไม่เกิน100,000บาทต่อครั้งมาเติม5,000บาทขึ้นไปแล้วบนัสเพิ่มอีก5%ค่ะก็มาใส่จำนวนเงินดนล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยอยากสแกนจ่ายหรือผ่านทูบัลลี่วอลเลตหรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้ค่ะแล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะอันต่อไปค่ะเป็นแอปบังเปาบัลเลตค่ะก็ดำเนินการในแอปบังเปาบัลเลตจนเสร็จเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะก็นำลิงก์นะคะจาก Power าาแอ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะแล้วก็สามารถอ่านคําแนะนําด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ดาเนินการตามไปได้เลยค่ะส่วนความือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเราค่ะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดนะคะที่เราทำการสั่งซื้อไปค่ะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะออเดอร์ของเราค่ะที่เราทการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก,ก็รอดําเนินการอยู่นั่นเองนะสําหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือย,ยังไงก็สามารถติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้เลยนะคะช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะช่องทางที่2ก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ หรือว่าจะพิมพ์คํา add ่า a d k m ค้ขีดฉีก็ได้ค่ะตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะเราก็จะมาเลือกคําสั่งซื้อนะคะใส่เลขรหัสออเดอร์ครั้งหน้าเมากกื่อกี้ลงไปแจ้งปัญหาอะไรใส่ข้อความแล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยค่ะเมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนําเพื่อนค่ะเราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะหากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะเราก็จะรับบัตรคอมมิชชั่นอีกห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะสามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะหรือว่าจะเข้า Google p l a y แล้วก็ App Store และพิมพ์คำว่า k m m t h d com ก็ได้ค่ะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะไปดูยอดถูกใจกับผู้ติดตามเนาะตอนนี้ยอดถูกใจอยู่ที่45นะคะยอดผู้ติดตามอยู่ที่46คนเนาะเดี๋ยวเราขอลีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะยอดถูกใจจาก45นะคะก็ขึ้นมาเป็น1 4 5ค่ะยอดผู้ติดตามเนาะจาก46ก็ขึ้นมาเป็น1 4 6กันแล้วค่ะก็ถือว่าดำเนินการไวมงากเลยนะคะเราสั่งซื้อไปแค่ 2- 3านาทีเองนะคะเขาก็ขึ้นยอดมาให้แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีมากเลยนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์เคมเมมคิดชีเฮค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากเลยนะลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิป แล้วนะคะหากวันนี้ผู้ผิดประการได้ไปก็ขอภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ